สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิฟก็จะมาทำมื้อเย็นเนาะมื้อเย็นบ้านกิฟวันนี้ก็จะทานแกงหมูแล้วก็ไข่เจียวกันนะคะ มาดูกันว่าแกงหมูสไตล์คนไกลบ้านจะเป็นยังไงเนาะ
ก่อนที่จะไปทำแกงหมูแล้วก็ไข่เจียว ต้องทำกับข้าวให้ลูกๆก่อนนะคะ
ต้อง
เมนูของเด็กๆวันนี้ก็จะเป็นพาสต้าอบชีส กิฟก็จะเอาหอมหัวใหญ่มาผัดเนยให้หอมๆ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไป
จาก
แล้วก็ใส่นมสดค่ะปกติก็จะใช้
ปก
heavy cream แต่ heavy cream มันหมดอายุไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะทุกคนซื้อมายังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะคะ
ติ ซื้อ
ยังไม่ทันได้ใช้ก็หมดอายุไปซะก่อนแล้ว พอใส่นมสดแล้วก็จะใส่ผักโขมนะคะ
แล้ว
ผักโขมเวลาที่โดนความร้อนก็จะเหลือนิดเดียวเองปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็พาเมซอนชีสนะคะ
ปรุง ลำ
ค่อยๆ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป คนจนได้ความหนืดที่เราต้องการ กิฟไม่ได้ทำข้นมากเพราะว่าจะใส่พาสต้าลงไปด้วยพาสต้าที่ต้มไว้ก็เยอะมากค่ะทุกคน
พาส
กิฟก็ใส่ลงไปหมดเลยกระทะก็เล็กนิดเดียวคนๆไปแล้วก็หกแล้วก็จะใส่ถ้วยแบบนี้
เลยนะ เสร็จ
คนทั่วไปเขาก็จะใช้ถาดอบกัน
นี้
แต่อันนี้เราทำปริมาณน้อยให้เด็กๆนะคะโรยหน้าด้วยชีสเสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบระหว่างที่เราอบอาหารของเด็กๆ
โรย ระ
ก็จะมาเตรียมเครื่องทำแกงหมูก็จะหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆ
ก็ กิฟก็
แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ที่บ้านก็จะชอบทำหมูบดกินเอง เพราะว่าเวลาที่เราซื้อเนื้อหมู
เพ
เราก็จะชอบซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่ๆ แล้วก็หั่นใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ระหว่างที่ทำหมูอาหารเด็กๆก็เสร็จพอดีนะคะ
ใหญ่ ระหว่าง
อันนี้เราก็จะตักใส่จานแบ่งให้ลูกๆ
อัน ตัดภาพมาตอนที่เด็กๆระหว่าง
ทานเสร็จอย่างรวดเร็วระหว่างที่ลูกทานกิฟก็ไม่มีเวลาถ่ายเพราะว่ามัววุ่นวายกับการทำกับข้าวอยู่มาอีกทีเฟียน่าก็เอาป้ายหัวหมดแล้วนะคะเด็กๆก็กินกันเกือบหมดนะทุกคน
เพราะ หัน เด็ก มาเริ่มทำกับข้าวแม่บ้าง
กิฟก็จะเอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆ จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดผัดไปผัดมาไม่ต้องสุกมากเพราะว่าเราจะต้องเติมน้ำให้ไปสุกในน้ำเลยแล้วกัน
ผัด เพราะ ให้
จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดใช้เป็นใบมะกรูดตากแห้งที่เอามาจากเมืองไทยใช้ใบมะกรูดแบบประหยัดประหยัดกลัวว่ามันจะหมด
กูด ก็ เพราะ
ต้นมะกรูดที่บ้านก็ตายไปแล้ว ใบมะกรูดที่นี่ก็ไม่ได้จะหาซื้อง่ายๆนะทุกคน
ใบ
ใส่กระชายแล้วก็คนๆๆจากนั้นก็ใส่ผักวันนี้ก็จะใส่มะเขือยาวพริกใหญ่แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ
จาก วัน พริก แล้ว อันนี้ก็เทลงไปโลด
พอสุกแล้วทุกอย่างก็จะหดลงไปเอง
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะปกติกิฟก็จะใส่แค่น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำปลาร้ากินเลยทุกคนกะว่าจะรอได้ย้ายบ้านก่อนแล้วก็ค่อยสั่งแกงเสร็จแล้วก็มาเจียวไข่ต่อคนที่ทอดไข่ไม่สวยนะทุกคนไข่แต่ละทีแหลกสลายไปหมดแล้ว
ปก ก็ ทำ เป็นคน ทอด
ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสวยๆกับเขาเลยเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย
เสร็จ
ตอนนี้กิฟมีแต่ถ้วยเล็กใช้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เก็บอุปกรณ์ทำครัวใส่ลงไปในกล่องหมดแล้ว
คะ
ขี้เกียจคุยขี้เกียจหา ใส่ชามเล็กไปก่อนแล้วกันหม้อนี้ผักเยอะมาก
แกง
ผักเยอะกว่าหมูอีกนะทุกคนเสร็จแล้วนะทุกคน
เสร็จ
มื้อเย็นของเราวันนี้ หน้าตาพอใช้ได้ไหมแกงหมูสไตล์คนไกลบ้าน
How is it?
It's eggplant.
Don't eat the eggplant.
Spicy. Want me to poop fire?
Eat with ไข่เจียว This is water.
Thank you.
So this one's supposed to add the Thai eggplant.
And then?
I don't have it.
Oh no.
วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์เพจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ